หนึ่งมิถุนายนนี้ก็อีกสองวันเท่านั้นเองนะครับจะถึงดีเดย์สำคัญสำหรับการจัดระเบียบในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะจุดสำคัญที่สุดจุดหนึ่งก็คือผู้ค้าย่านสีลมนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
มีอยู่หกร้อยแผงแล้วตอนนี้ยังคุยไม่จบนะครับแม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงของ สองวันสุดท้ายแล้วก็ตามเพราะว่าผู้ค้าไม่ยอมที่จะไปค้าขายในพื้นที่ที่จัดเอาไว้ให้นะครับตอนนี้ล่าสุดก็มีตัวแทนห้าคนไปขอเจรจาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งตัวแทนผู้ค้าสีลมครับคุณสุอัมพันธ์เดชศรีมนตรีให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวครับคุณธัญมัย
ค่ะ
บอกว่ายื่นหนังสือไปแล้วข้อเสนอชัดๆคือไม่ขอย้ายไปขายในจุดที่กรุงเทพมหานครเตรียมไว้ให้
อืมค่ะ
คือกรุงเทพมหานครเขาเตรียมพื้นที่บริเวณสาทรบริเวณสาธุประดิษฐ์แล้วก็ ขอให้ย้ายไปทั้งหมดนะครับซึ่งเขาไม่ยอมย้ายไปอีกจุดหนึ่งคือเขาขอขายที่เดิมเดิมขายทุ่มหนึ่งแต่ขอขยับเวลาออกไปเป็นเริ่มขายสามทุ่มนะครับและถ้าจะไปอยู่ในซอยพัฒน์พงษ์ที่เตรียมไว้ให้เก้าสิบแผงก็ไม่ไปเหมือนกันเพราะว่าค่าเช่าเยอะค่าเช่าสูงฮะ
ก็เกรงว่ารายได้จะไม่เพียงพอกับต้นทุนค่าเช่านะคะจากข้อเรียกร้องทั้งหมดมานี้นะคะยืนยันว่าหากยังไม่เรียกไปหารือคือทางกทมเองไม่เชิญตัวแทนผู้ค้าไปพูดคุยด้วยในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ก็จะขอไปตั้งแผงที่เดิมตามเงื่อนไขที่ยื่นไปก็คือสามทุ่มเป็นต้นไปค่ะทางตัวแทนกลุ่มผู้ค้าสีลมยืนยันว่าก็เข้าใจรัฐบาลนะคะแล้วก็จะไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรรุนแรงไม่มีการชุมนุมไม่มีการสร้างความลำบากใจให้กับรัฐบาลแต่ต้องการหารือพูดคุยจริงๆก็คือหารือพูดคุยเพื่อการผ่อนผันเท่านั้นค่ะ
ก็ต้องดูนะครับว่าสุดท้ายคุยกันแล้วจะไปจบตรงไหนแม้บอกว่าไม่ต้องการจะสร้างความวุ่นวายแต่ก็จะไม่ไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ที่ยังยืนยันกันอยู่